พิ่งมาถึงค่ะสนามบินสวยนะแวร์ฟอร์มดิสเวลอิมพีเรียลซิตี้อนเดอะราชกงในเวียดนามโอ้ยยยและกงพวกเขาอยู่ในอิมพีเรียลซิตี้โอ้ว้าวมันสวยมากใช่ใช่ผมจะแสดงคุณดู แ o ะคุ you know, o ถ uh ้า i ทม u a n าม g t คิงคุณ g ู้ไ o มทุมที่ทุมค h the Tomb เ i n g so ่ e r y nice มาเวียดนามก็งงอยู่เด้อไม่มีเซเนหาเไม่เจอคิดว่าเวียดนามไม่มีเซเว่นเลยนะ พราะว่าเดินหางแต่เมื่อคืนแล้วไม่มีมมแถวนี้บริเวณนี้มีแต่โรงแรมมันน่าจะเป็นร้านนี้มั้ง้าเป็นร้านเวริร้านนวดเยอะค่ะร้านนวดนี้เยอะเหมือนที่ประเทศไทยเราเลย <c oughs> อันนี้ดานาังนะอันนี้ดานาังนะคะ <c oughs> ดาน,นัง <c oughs> ถนนนี้ตรงนี้มีแต่โรงแรม นวดเยอะร้านทำล็บเยอะโรงแรมถ้ารถมีตาประทับแบบนี้มันน่าจะเป็นอะไรล่ะคนมาเล่นตอนเย็นๆแบบนี้ชอบมากดูดูดูแบ็กกล่าวเอาว่าเดือดข่าวนะแฮบเลน อาวุธแดงเลยเย้วิลนายโอ้โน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 ้กกลัเลยกลบไเลยกลับมินิสมาโอ้ยยัยวีดูเย้วนวนวอบัสแฮบเลนแล้วบัสแคนดูบีโก้อาวุธแดงเลเฮยบีโกเฮแฮบเลนเนี่ยขี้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 นี่โอ้แค่พี่เผือกบอสเธออาวุธแดงนะ ไอไลแค่พี่เพื่อคนเล่นน้ำเยอะนะความสวยงามของที่นี่สวยจริงๆ